คิดว่าเรื่องโควิดเนี่ยเป็นเรื่องใหม่นะเรื่องที่เราไม่รู้จักมาก่อนนะเป็นเชื้อโรคอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จัก เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรา จะต้อง ระมัดระวังมากที่สุดก็คือต้องประเมินสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดไว้ก่อน นะครับกระบี่ก็อยู่บนความไม่ประมาทตลอด ก็กระบวนการทำงานของเราเนี่ยเราประเมินสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดไว้ก่อนนี้เมื่อเราประเมินสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดไว้ก่อนเนี่ย มาตรการที่ออกมาต่างๆเนี่ยก็จะต้องเป็นมาตรการที่ค่อนข้างที่จะมาระมัดระวังนะเช่นยกตัวอย่างเริ่มตั้งแต่ พอเราไม่รู้จักเนี่ยเราก็ต้องสิ่งที่เราทำก็คือดีเลย์ให้เชื้อเนี่ยมันขยายช้าที่สุดนะครับ แต่พอเราเริ่มรู้จักแล้วมันมากขึ้นเนี่ยเราเข้าใจมากขึ้นเนี่ยเราก็พยายามจะบล็อกให้มันอยู่ ในพื้นที่ที่จำกัดนั้นทุกหมู่บ้านเนี่ยการเคลื่อนย้ายคนระหว่างหมู่บ้านต่อหมู่บ้านเนี่ย ก็เป็นเรื่องยากมากนะครับ แล้วเราก็มีการประเมินสถานการณ์ทุกๆวัน มีการประชุมทุกวันการประเมินสถานการณ์ของเราเนี่ยเราใช้หลัก OEDO นะครับ OEDO คืออะไรก็คือเริ่มจาก ไปสำรวจสถานการณ์ก่อนก็คือ orientation นะครับ E ก็คือ evaluation ก็คือการประเมินผลประเมินสถานการณ์ว่าเอ๊ะเราก็ทำยังไงดีนะครับแล้วก็ D ก็คือกำหนดทิศทาง direction เมื่อกำหนด direction ได้แล้วเราก็ สั่งการร่วมกันนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการสื่อสารที่เราต้องสื่อสารกับทีมงานสื่อสารกับ พี่น้องประชาชนนะครับให้เขาเข้าใจเหมือนกับเรา ครับกระบี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่คนทั่วโลกเนี่ยก็อยากมาเที่ยวนะครับปีปีหนึ่งเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดเราประมาณ 6-7 ล้านคนนะครับแต่ที่น่าภูมิใจที่สุดก็คือรายได้จากการท่องเที่ยวของกระบี่เนี่ย เป็นอันดับ 4 ของประเทศไทยคือประมาณ 120,000 ล้านผลกระทบเนี่ยก็มีมากนะครับในมิติของการท่องเที่ยวเนี่ยพอไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา ผลกระทบเนี่ยไล่ตั้งแต่สถานประกอบการไล่ตั้งแต่แรงงาน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมัน เท่ากับเป็นศูนย์เลย
ในส่วนท่าอากาศยานเนี่ยเราได้มีการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดโดยการคัดกรองบุคคลนะครับที่จะเข้าออกท่าอากาศยานนะครับทั้งในเรื่องของอุณหภูมิร่างกายโดยเทอร์โมสแกนแล้วเนี่ย นะครับเรายัง ขอให้ทางผู้โดยสารนะครับได้โหลดแอปไทยชนะและได้สแกนการเข้าพื้นที่และออกจากพื้นที่นะครับรวมถึง การใช้บริการในพื้นที่ต่างๆของท่าอากาศยานนะครับที่เป็นจุดสัมผัสจุดเสี่ยงเนี่ย ในจุดตรงนี้เนี่ยทางท่าอากาศยานกระบี่เราได้ กำหนดให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับทางทีมแม่บ้านเนี่ยได้ทำความสะอาดนะครับตลอดเวลาแล้วก็การเว้นระยะห่างในกระบวนการตรงนี้เราได้ทำไว้ให้ครบถ้วนแม้กระทั่งบริการในเรื่องของแอลกอฮอล์เจลล้างมือนะครับและสวม หน้ากากอนามัยในตรงนี้เรา กำกับดูแลแล้วก็ ขอความร่วมมือจากทุกส่วน เพื่อให้การบินเนี่ยเดินได้ให้การท่องเที่ยวเดินได้นะครับเศรษฐกิจก็จะเดินได้
เมื่อเกิดสถานการณ์นี้ขึ้น นะคะงานทุกงานมันถูกกระทบหมดเลยด้วยกลุ่มเป้าหมายคือประชากร ทีนี้ในส่วนของมาตรการเราก็จะไปดูเรื่องมาตรการการดำเนินการของเรื่องโควิดก่อนในเรื่องของการคัดกรอง ซึ่งตรงนี้กิจกรรมการคัดกรองนะมันจะต้องเข้าไปสู่ทุกกลุ่มวัยในการเข้ามารับบริการโดยใช้มาตรการที่เราบอกว่าจะต้องคัดกรอง PUI ในภาพของหน่วยบริการที่จะต้องให้บริการกับทุกๆกลุ่มวัยแม่กลุ่มแม่ก็คือในเรื่องของการ ANC การมาฝากครรภ์เรื่องของการคลอดก็ในส่วนของห้องคลอดถามว่ากิจกรรมเหล่านี้ผู้มารับบริการยังคงต้องมารับบริการปกติตามช่วงเวลาไม่สามารถที่จะบอกว่าการมาฝากครรภ์ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ขอเว้นระยะไปอันนี้คงทำไม่ได้แต่ว่าอยู่ที่หน่วยบริการนะคะที่จะต้องตั้งรับในการให้บริการเหล่านี้ ทีนี้ถ้ามาดูในกลุ่มของเด็กนะคะเรื่องของเด็กก็จะเป็นเรื่องของพัฒนาการเด็ก ซึ่งในช่วงที่เกิดเหตุการณ์โควิดตรงนี้ ก็ใช้วิธีการกลยุทธ์ของเราก็คือโดยอสม.เดินเคาะประตูบ้านให้ความรู้ในเรื่องของการป้องกันตนเองเวลาออกสู่สาธารณชนหรือว่าในแม้กระทั่งการอยู่การใช้ชีวิตร่วมกันในครอบครัวจนกระทั่งประกาศให้มีการเปิดศูนย์เด็กเล็กหรือเปิดโรงเรียนได้อันนั้นก็ จะเข้าสู่ในเรื่องของการเตรียมการก่อน นะคะซึ่งในส่วนของศูนย์เด็กเล็กเองเนี่ยก็เป็นการประสานงานกับทางท้องถิ่น ในการเข้าไปดูแลในเรื่องการเตรียมการยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของสถานที่ นะคะสถานที่ เด็กเล็กศูนย์เด็กเล็กจะต้องเว้นจัดระยะเรื่องของการพักผ่อนที่นอนเขาก็จะมีการจัดช่องว่างช่องห่างระหว่างที่นอนดูเรื่องของเล่นเด็กในการจับในการสัมผัสจะต้องทำยังไงบ้างนะคะและแม้กระทั่งว่าสื่อสารผ่านผู้ปกครองในการนำเด็กเตรียมตัวนำเด็กเข้าสู่ศูนย์เด็กเล็กว่าจะต้องเฝ้าสังเกตอาการเด็กยังไงถ้าเด็กเริ่มมีอาการไข้ไม่สบายก็ไม่ต้องให้มา แต่ถ้าเกิดว่ามาจำเป็นต้องมาก็จะต้องมีการแยกการดูแลเด็กอย่างเงี้ยค่ะโดยใช้มาตรการในเรื่องของโควิดที่จะต้องเข้ามาดูแล ในส่วนของโรงเรียนก็เช่นเดียวกันนะคะเปิดเทอมก็จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขร่วมกับทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะไม่ว่าจะเป็นสพป.สพม.ก็จะเข้าไปมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอนเตรียมการก่อนนะคะว่าจะให้นักเรียนมาเรียนสัปดาห์เว้นสัปดาห์ จากเด็กที่เคยห้องหนึ่ง40 คนก็เป็น20 คนมาเรียน1สัปดาห์อีก1สัปดาห์20 คนนั้นก็เรียนหนังสือที่บ้านแล้วก็เอา20 คนที่เหลือมาเรียนก็จะเป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์เว้นกันในส่วนของกลุ่มวัยรุ่นก็คิดว่าไม่มีปัญหาก็คือเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของระบบการเรียนในโรงเรียนหรือใน วิทยาลัยอาชีวะต่างๆก็ใช้มาตรการ ในเรื่องของการเฝ้าระวังโควิดเหมือนกัน ทีนี้เข้าสู่เรื่องของกลุ่มวัยทำงานดำเนินการในสถานประกอบการสถานกิจการต่างๆซึ่งในส่วนของจังหวัดกระบี่เนี่ย กลุ่มวัยทำงานส่วนหนึ่งจะอยู่ในภาคกิจการที่เป็นสถานประกอบการเชิงธุรกิจท่องเที่ยวตรงนั้นก็จะใช้มาตรการในเรื่องของโควิดเนี่ยแหละค่ะ นำสู่ในเรื่องของกิจการเหล่านั้นที่ทางผู้ประกอบการเองผู้ที่ให้บริการเองจะต้องรับรู้ในการป้องกันตนเองในส่วนของการดูแลผู้สูงอายุก็เราจะมี Care Manager มี Caregiver ตรงนี้แหละค่ะเราใช้กลไกเหล่านี้ในการที่จะเข้าไปดูแลอันนี้เป็นส่วนที่เราเชื่อมโยง เอากิจกรรมของงานส่งเสริมสุขภาพ กับเรื่องของสถานการณ์กับมาตรการการเฝ้าระวังและป้องกันโควิดเข้ามาผนวกผสมผสานด้วยกันโดยใช้กลไกของ ภาคีที่เรามีอยู่แล้วในพื้นที่ค่ะเป็นหลัก
คือหลักการของสาธารณสุขนะครับพวกเราเนี่ยใช้คำเดียวเลยนะว่าเราต้องไม่ยอมแพ้ ต้องบอกว่าต้นทุนของระบบสาธารณสุขในกระบี่เนี่ยมีต้นทุนเดิมอยู่ยกตัวอย่างนะฮะ ประกอบด้วยเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายอสม.เครือข่ายเจ้าหน้าที่ระดับต่างๆตั้งแต่ตำบลอำเภอจังหวัด คำว่าเครือข่ายเหล่านี้ ถ้าแยกง่ายๆจะมี2ด้านคือด้านการรักษานะ กับด้านการควบคุมป้องกันโรคนะจะเห็นได้ว่า ถ้าหากว่ามีระบบที่ดีอยู่แล้วเนี่ย คนไข้ไม่ว่าจะเข้าที่จุดไหนนะก็จะสามารถ ดูแลได้อย่างเป็นระบบเชื่อมโยงกัน เราโชคดีว่าอยู่ในประเทศไทยที่มี คุณความดีของประชาชนผู้มีจิตศรัทธาทั่วทิศเลยนะ บริจาคยินดีมาบริจาคนะไม่ว่าจะเป็นกำลังใจขั้นต้นเลยไม่ใช่เงินนะ ขั้นต้นนี่เป็นเรื่องกำลังใจฮะ และในที่สุดเนี่ยพอเขาสื่อสารกันได้ว่าอันไหนขาดเนี่ยในจุดไหนเนี่ยการส่งเครื่องไม้เครื่องมือก็ติดตามมา จนเราแทบจะเรียกว่าตอบขอบคุณไม่ทันเลยอย่างนี้ดีกว่า คือด้วยต้นทุนเดิมที่เรามีทั้งด้านการรักษาและภาคควบคุมเนี่ยนะ เป็นต้นทุนเดิมที่ดีอยู่แล้วเนี่ยทำให้เรารับมือได้ดีนะครับไม่ว่าความวุ่นวายมันจะมามากมายขนาดไหนเนี่ย ถ้าระบบเราทำไว้ดีมันจะสามารถผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้อย่างคลี่คลายและไม่ยากเย็นนัก ผมก็เลยให้กำลังใจกับทุกๆคนว่ายังไงก็ต้องไม่แพ้นะครับเพราะว่า ถ้าเรา ทำงานแบบเป็นระบบนะครับ เชื่อมือกันไว้ใจกันและให้กำลังใจซึ่งกันและกันเราเป็นทีมเดียวกันทั้งจังหวัดเราก็จะผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับ
Key success ของเรานะฮะแต่ผมก็ยังไม่กล้าบอกว่ามันจะ success นะครับเพราะว่าสถานการณ์มันยังไม่จบแต่ว่าสิ่งที่เรา มีความมั่นใจในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาโควิดเนี่ยก็คือกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน อย่างที่2ก็คือเรื่องการตัดสินใจสถานการณ์วิกฤตเนี่ยนะครับ ในหลายๆเหตุการณ์ในหลายๆแต่ในแต่ละวันเนี่ยต้องการการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจก็เป็น เรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องเข้าใจว่าการตัดสินใจนั้นเนี่ยอาจจะผิดก็ได้ถูกก็ได้ นะครับถ้าถูกเราก็ประสบความสำเร็จถ้าผิดทำไงก็ต้องตัดสินใจใหม่ให้มันถูกให้ได้อันนี้ก็คือ key factor ที่2 key factor ที่3ก็คือเรื่องของ การสั่งการและภาวะผู้นำนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะในสถานการณ์วิกฤตเนี่ยอันนี้ผมถือว่าสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์วิกฤตเพราะฉะนั้นภาวะผู้นำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับการตัดสินใจเป็นส่วนหนึ่งนะครับการ กำหนดทิศทางในการขับเคลื่อนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ย ถามว่าปัญหามีไหมมีทุกวันนะครับต้องแก้ไหมต้องแก้เพราะว่าปัญหามีไว้สำหรับแก้นะครับเราก็แก้ แต่ว่าการแก้ปัญหานั้นนะอย่างที่ผมเรียนนะเราก็คิดร่วมกันนะครับประเมินสถานการณ์ร่วมกันและกำหนดทิศทางร่วมกัน เราก็จะสู่เป้าหมายได้ง่ายดาย